ที่นี่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูผายลนะคะอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร ตั้งใจไว้ว่า ถ้าพวกเราสนใจอยากจะมาทัศนศึกษาหรือมาเข้าค่ายพักแรมที่นี่ ก็น่าสนอยู่เหมือนกัน แต่ต้องนำเต็นท์มานะคะเพราะว่าเขาจะไม่มีเต็นท์ให้เช่า ทางโน้นก็จะเป็น ที่ สำหรับให้กางเต็นท์นะคะ บรรยากาศมองไปจะเห็นอำเภอเต่างอยทั้งเมืองเลย ก็เป็นบรรยากาศที่ดีค่ะ ก็ธรรมชาติสวยงาม กลางคืนมีหิ่งห้อยด้วย พอมาถึง วนอุทยานภูผายลแล้วนะคะ
ยังเพิ่งเห็นแค่บริเวณนี้เจ้าที่
บรรยากาศ น่าเข้าค่ายพักแรมเป็นอย่างมาก
หรือว่าเราพาเด็กน้อยมานะ
กำลังจะพาไป
ถ้า
อ๋อ
ดูสถานที่ว่าจะจัดกิจกรรม
คณะครูและก็
ครับ
เด็กๆสนใจ ก็
ตอนนี้กำลังคุยกับเจ้าหน้าที่ของวนอุทยานนะคะเพื่อจะไปดูสถานที่สำหรับเด็กๆเข้าค่ายค่ะ
น่ามา น่าสนใจที่จะมาเข้าค่ายพักแรม บรรยากาศดีมากค่ะ
เขาจะจุดที่ชมดาวบนดิน
เนื้อที่กว้างมาก 500,000 กว่าไร่
เวลาตอนเย็นนะครับ หลอดไฟจากพื้น
อ๋อ
เราจะมองเห็น
เดี๋ยวจะให้เห็นบรรยากาศนะคะ
ที่เมืองสวยกับ
ครับ ตรงนี้เรียกดาวบนดิน
กดหน้ากล้องไปทางฝั่งโน้น
ครับ นอนได้ครับประมาณ50ท่าน
นี่ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ครับห้องน้ำใช้ตรงนี้ชายหญิงตรงนี้
อ๋อ ค่ะ อาคารรวม50ท่าน
เป็นพัดลมนะครับ กรณีที่นักเรียนเยอะเราก็จะให้กางเต็นท์ตรงนี้
อ๋อค่ะ
จะแยกโซนระหว่างอันนั้นคือโซนสำหรับนักท่องเที่ยว ครับถ้ามีกิจกรรมอย่างมาเข้าค่ายจะให้ตรงนี้ทั้งหมด
ค่ะ อ๋อ ตัวนี้เลย
ครับแล้วบ้านพักมี3หลังครับตรงนี้บ้านพยุงที่
ค่ะ
แล้วก็ตรงกลางบ้าน ระบบตรงนั้นพักได้6ท่านพยุง4ท่านครับ
ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยที่ไฟมันก็ตรงนี้
คนมาเข้าค่ายพักแรมนะครับ
โอเค โอเคโอเค
มีกางเต็นท์มีบริเวณนะ ท่านผอ.ให้สัมภาษณ์หน่อย
บรรยากาศดีมากค่ะ มองเห็นเมืองทั้งเมืองเลย ฝั่งโน้นค่ะน่าเข้าค่ายเป็นอย่างมาก ถ้าพวกเราสนใจนะ หนาวหน้าเจอกัน
มีบริเวณให้กางเต็นท์นะครับ จองได้นะครับ อยู่ไม่ไกลไม่ไกลครับภาคอีสานเรามีอะไรดีๆนะครับ ครับ ผมก็เพิ่งรู้นะว่ามันมี